สวัสดีครับ วันนี้พบกับ OHHO TOYs นะครับผม วันนี้จะมารีวิวตัวนี้กันครับ เป็นงาน Sega Premium นะฮะ กับตัว ไฮบาระไอนั่นเองนะ ตัวนี้จะเป็นงานอะไร Grace Situation Figure นะฮะ ก็คือจะเป็นตัวนั่งเก้าอี้นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นของไฮบาระนั่นเอง อันนี้หน้ากล่อง อันนี้ด้านข้าง อันนี้อีกด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่ง แล้วก็ด้านบนนะครับ กับด้านล่าง โอเค เรามาแกะดูข้างในกันดีกว่า อันนี้ในกล่องก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะไว้นะไหลออกมา ไอ อันนี้คืออะไรเอ่ย รองเท้าแยกเหรอ แล้วก็มีเก้าอี้นะฮะ เหมือนว่าจะมีเป็นรองเท้าแยกวางที่พื้นให้นะฮะ ไอ มาเราแกะดูข้างในกัน อ่ะ ตัวเก้าอี้นะครับ อันนี้จะเป็นทรงเดียวกับของโคนันนะฮะ แต่ว่าจะคนละสี อันนี้จะออกเป็นสีม่วง นี่ สีไม้จะเข้มกว่า แล้วก็สลักลายเหมือนกันนะ ทรงเก้าอี้ คือเหมือนกันเลยนะลายต่างๆ ส่วนต่างๆ เนี่ย คือเหมือนกันหมดเลย แต่ว่าแค่คนละสีนะ นี่ นะฮะ แล้วก็ที่ตัวไออันนี้ จะเป็นนั่งคุกเข่าขึ้นมานะฮะ จะมาในชุดสีชมพู นะฮะ น่าจะหันข้างกอดเข่า มีถุงเท้า อ่า ถุงน่อง ถุงเท้าสูงนะฮะ ลักษณะประมาณนี้ นี่น่า น่ารัก นี่ไอ น่าจะประมาณนี้ อันนี้ก็จะมีรองเท้าอันเนี้ย แถมมาฮะอีกคู่หนึ่ง คืออันเนี้ยเขาเหมือนจะวางไว้ข้างๆ อันนี้แปลว่าผม ผมไม่แกะแล้วกัน เดี๋ยวหาย โอเค อันนี้นั่งก็คือ นั่ง นั่ง นั่งเลย นั่ง <laughs> อันนี้ก็คือจะเป็นนั่งปกติอยู่บนเก้าอี้ ตัวไอนี้จะนั่งแล้วถ้าขยับไม่ดีจะค่อนข้างที่จะล้มง่ายนะฮะตัวนี้ นี่ อาจจะต้องหาอะไรมาช่วย ล็อกที่ก้นเอาไว้นะฮะ จะได้แน่นๆไม่หล่น อันนี้ถ้าหมุนเนี่ยบางทีอาจจะล้มได้ นี่ ชุบ อ่ะ มันจะมีแบบโยกๆนิดนึงนะฮะ คราวนี้ความสูงนะครับ ตัวนี้ มันจะอยู่ที่ สิบ สิบสาม เซนนะ ขึ้นมาถึงหัวตรงนี้จากพื้นถึงหัวจะอยู่ สิบสาม เซน อ่า สูงกว่าโคนันอยู่เซนหนึ่ง นี่นะฮะ อย่างที่บอกฮะ ถ้าขยับหรือว่าโดนกระแทกตู้หรืออะไรเนี้ย ตัวไออาจจะหงายหลังได้นะฮะ แต่ไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่ามันก็จะไปติดพาไอตัวพนักเก้าอี้อยู่แล้ว โอเค อันนี้เราก็เอามารีวิวกันให้ดูในวันนี้กับตัวของ Sega Premium นะครับ กับตัว ไฮบาระ ไอ นั่นเอง ถ้าใครชอบนะฮะ ตัวเรื่องของโคนันตัวนี้ก็ไม่น่าพลาดอีกตัวหนึ่ง โอเค วันนี้เราก็มารีวิวกันให้ดูอีกแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ OHHO Toys ของเราด้วยนะครับ ทั้ง YouTube อ่า TikTok Instagram แล้วก็แฟนเพจ Facebook ของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ